เดี๋ยวยังไงด้านในห้องได้เลยนะครับ
มีคนสวีทกันนะคะ นี่ตั้งใจดู จังหวะหัวใจนายสะอาด โอ้ยน่าคุ้นๆค่ะ คุณค่ะ คุณค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้โห นี่ที่นั่งแบบ
เป็นช่วงเวลาสวีทกันสองคน
นี่คุณจะ VIP เกินไปนะคะได้นั่งดูกับพระเอก
คุณคีริกาไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวสัญญาใช่ไหมครับ
อ่ะให้พี่เสือดู
อาจารย์ช่วย
งั้นถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ เชิญเซ็นสัญญาได้เลยนะครับ
เรื่องพ่อ
ขา
ไม่ต้องห่วงพ่อ ไม่ต้องห่วงพ่อหรอก
ใช่ครับ ที่ดูไปตอนที่แล้วใช่ไหม
ยังไม่ต้องตอนนี้ไม่ต้องห่วงพ่ออายุเท่าไหร่ พ่อป้าป้าอายุเท่าไหร่
เด็กกว่าพี่แม่
ชุดทองกับชุด ใช่ใส่สูทเยอะกว่า
พอพอพอ
49
แต่ดูก็ไม่ติด
49เพราะว่า
อุ้ยมีทั้งนพุฒมีทั้งพี่แจ็คกี้เลย
คุณคีติกาเซ็นสัญญาแล้วครับ